ที่เขาให้ข้อมูลผมเนี่ย เยอะเลยแหละครับนะเยอะเลยเป็นครอบครัวนักการเมืองก็มีลามไปใหญ่กว่าครอบครัวนักการเมืองก็มีเมื่อกี้ผมบอกกับทีมของบอสพอแล้วบอสพอเขาทีมเขาก็รู้แล้วล่ะว่ามันไปถึงไหนยังไงบ้าง นะครับอันนี้ทีมงานผมไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมงานแบบไหนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนแต่ดูหวังดีกับเขาอ่ะก็มาพูดคุยก็พยายามบอกว่าบอสพอเป็นคนดีนะแต่ผมก็เจอกันวันแรกอ่ะผม ไม่เชื่อหรอกครับเอาตรงๆนะเอาการกระทำเป็นหลักก่อนดีกว่า
คุณกันจอมพลังมีไพ่ตายอยู่ในมือนะครับ เป็นอดีตบิ๊กบอสของ ดิไอคอน ซึ่งข้อมูลที่ออกมาข้อมูลสำคัญเนี่ยก็มาจากบุคคลคนนี้แหละ นะแต่ตอนนี้คุณกันยังไม่ได้มีการเปิดตัว เมื่อวานนักข่าวถามกันรอก่อนใจเย็นๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นไพ่ตายตอนนี้คืออดีตผู้บริหารของ ดิไอคอน เป็นอดีตผู้บริหารระดับสูงด้วยนะครับ ซึ่งเขาถอนตัวออกมาแล้ว เขาก็เข้าให้ข้อมูลกับคุณกันจอมพลัง จนตอนนี้นะครับคุณกันจอมพลังก็มีข้อมูลพอสมควร ในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือมีใครบ้างที่ไปร่วมกับธุรกิจ ทราบเบื้องต้นว่ามีคนในครอบครัวของนักการเมือง แต่ยังไม่ขอเปิดตัว ซึ่งเป็นอดีตผู้บริหาร คนนี้เนี่ยเป็นแหล่งข่าวที่มีข้อมูลสำคัญ เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยถึงจะ เปิดเผยตัวตนนะครับ ซึ่งที่ผู้บริหารคนนี้มาให้ข้อมูลเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าการทำธุรกิจกันมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มแปลกๆมันเริ่มไม่ใช่ มุ่งเน้นขายสินค้ามากกว่าให้ลูกขายเอาสินค้าไป เขาจึงไม่สบายใจจึงถอนตัวออกมา นี่ ขณะที่ตัวของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะบอกว่าคือตอนนี้เข้ามาช่วยเหลือกลุ่ม เปราะบางหรือว่าผู้พิการผู้ด้อยโอกาสที่เป็นผู้เสียหายในเคสของ ดิไอคอน เนี่ยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับบอกว่าเห็นบอสพอลในโหนกระแสแล้วเนี่ย ว่ายังไงบ้างเพราะคุณกันเนี่ยนั่งอยู่ในสตูด้วยนะครับคุณกันก็บอกว่า ทีมงานของตัวของบอสพอลเนี่ยได้มีการเข้ามาคุยกับคุณกัน บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอสพอลเป็นคนใจดีนะนิสัยดี สิ่งที่บอสพอลได้แสดงความเสียใจเนี่ยคุณกันบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้นะว่าเขาทำด้วยความจริงใจหรือไม่เพราะเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรก แต่ตัวเองเนี่ยเจอคนมาหลายรูปแบบ วันนี้หากมีการเยียวยาผู้เสียหายดูแลคนที่รับผลกระทบก็คงจะเป็นผลดีและมี feedback ดีขึ้นแต่หากมีลักษณะการฟ้องกลับไปที่ผู้เสียหายเนี่ย ก็อาจจะทำให้ลุกลาม นี่แต่ทางทีมงานของบอสพอลก็ยืนยันว่าจะไม่ได้มีการฟ้องร้องผู้เสียหายนะครับมาลองไปฟังครับ
เปิดแน่เปิดแน่แต่เดี๋ยวใจเย็น
มีกุนซือมากกว่านี้ไหมครับพี่กัน
เดี๋ยวเปิดวันใกล้ๆนี้แล้วกัน ฮะเปิดได้เปิดใกล้ๆแต่อย่างนี้
แล้วบอสพอรู้ไหมว่ามีคนพูดอย่างนี้
น่าจะยังไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะแต่มีคนที่เขาให้ข้อมูลผมเนี่ย เยอะเลยแหละครับนะเยอะเลยเป็นครอบครัวนักการเมืองก็มีลามไปใหญ่กว่าครอบครัวนักการเมืองก็มีเมื่อกี้ผมบอกกับทีมของบอสพอแล้วบอสพอเขาทีมเขาก็รู้แล้วล่ะว่ามันไปถึงไหนยังไงบ้าง นะครับ
อย่างพอนี่มีกุญซืออยู่ข้างหลังอีกไหมครับหรือว่าคิดเองเป็นหัวเดียวเลยไหมพี่
นะ ผมไม่ได้ถามเขาขนาดนั้นนะไม่ได้คุยแต่มีทีมงานเขา ก็ดูหวังดีกับเขานะ อันนี้ทีมงานผมไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมงานแบบไหนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนแต่ดูหวังดีกับเขาอ่ะก็มาพูดคุยก็พยายามบอกว่าบอสพอเป็นคนดีนะแต่ผมก็เจอกันวันแรกอ่ะผม ไม่เชื่อหรอกครับเอาตรงๆนะเอาการกระทำเป็นหลักก่อนดีกว่า
โอเค
เคสของการพอได้ ตอนนี้มี4แล้วก็ได้เงินแล้ว1เคส
ครับ ได้หนึ่งแล้วตอนนี้อีกสองเขาบอกว่า
แล้วเขาก็จะไม่ประสงค์จะแจ้งความอะไรกับบอสแล้วใช่ไหมถือว่าจบไปหนึ่งเคสเลย
มันเป็นข้อสัญญาหรือว่าไม่
อย่างนี้คือเขาไม่ได้มีสัญญาอะไรแต่อย่างนี้คือไปอ่ะคนตรงนี้หลังจากเสร็จแล้วเขาก็ไปให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าตอนเช้าเรานัดไปแล้วไง
อ๋อเดี๋ยวแต่ว่าต้องไปให้ข้อมูล
ไป
ที่เขาโอนให้เลยอ่ะ
โอน170,000
170,000
170,000คือโอนไปแล้วแต่เดี๋ยวเสร็จตรงเนี้ย
โอนทั้งหมดเลยเหรอ
โอนทั้งหมดเลย
เมื่อกี้เลย
สลิปมี
ไม่ได้มีค่าตกใจอะไรอย่างอื่น
แล้วที่เหลือทำไมเขาถึงไม่โอนให้อะพี่
ไม่เอาไม่มีค่าตกใจดิเฮ้ย
ทำไมที่เหลือเขาถึงไม่โอนให้
คุยเรื่องข้อตกลงอยู่ ว่าจะเป็นรูปแบบส่งเสีย หรือจะเอาเงินคืน
ส่งเสียในที่นี้คือมี
ลูกหลานเพราะคนเขาเสียชีวิตไง
ในกลุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่เขายังไม่คืนให้
อย่างตอนนี้ยังแต่ก็คาดหวังว่าจะรักษาคำพูดไงรักษาคิดว่าจะรักษาคำพูด
อย่างกลุ่มของที่การเจรจาเบื้องต้นแล้วเป็นยังไงบ้างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมว่าเขาจะชดเชยอะไรแบบไหนยังไง
เขา เอาส่วนเอาที่เขาบอกกับผมนะโอเคทุกเคสเลยของผมเนี่ยตอนนี้โอเคเลย
ที่ทำให้
โอเคเลย
แล้วเธอใช้ก็โอเค
โอนเลยอันนึงเลย นะแต่ อันอื่นเนี่ยนะเราก็ยังไม่ได้ไงเราก็ยังไม่รู้ว่ามัน จะจบ แบบรักษาคำพูดไหมเนี่ยผมทุกอย่างมันต้องพิสูจน์อะพิสูจน์
อยากให้เขาเร่งดำเนินการไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าทรัพย์สินเขาถูกสู่กระบวนการกฎหมายแบบ ปิดกั้นอะไรเงี้ยผู้เสียหายก็จะยังไม่ได้เงินอยู่ดี
ผมเชื่อว่าเขาต้องเร่งดำเนินการนะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยในส่วนที่การพูดคุยกันเนี่ย เขาก็ยังบอกเลยบอกว่าโอ้โหภาพแบบ มันหดหู่มากเลยที่มีผู้ป่วยติดเตียงเป็นนักกีฬาทีมชาติสมัยก่อนเคยสร้างคุณงามความดีประเทศไทยอยู่กับแม่แล้วก็ตอนนี้คือหมดตัวเลยไม่เหลือเลย เขาบอกว่าภาพมันหดหู่มากถ้าภาพเนี่ยมันออกมาแบบนี้เยอะๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคนที่ นะคนที่คิดมากอ่ะน่าจะเป็นเขาแต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาเยียวยา นะถ้าสมมติเขาออกไปแบบนั้นแล้วเขาไม่ได้เยียวยานะผมว่าเขาเครียดแต่ถ้าอย่างเงี้ย ผมว่าคนก็น่าจะชื่นชมเขา ถูกป่ะคนให้ผู้พิการให้ผู้ป่วยหนักให้อะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้เงินเพื่อไปต่อชีวิตเขาผมเชื่อว่าทุกคนโอเค นะครับแล้วมันก็จะดีกับเขาด้วย
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงพี่เมื่อกี้ที่พี่คุยกับผู้บริหารระดับสูงของเขาแล้วเขามาให้ข้อมูลพี่เขาได้พาดพิงแม่ข่ายที่อยู่กับเขาไหมว่าเอ้ยไอเนี่ยเป็นตัวการหรือเป็นตัวที่เป็นมันสมองเป็นคนที่เป็นกุนซือชั้นดีเขาพาดพิงไหม
เขา เขาไม่ได้เล่า detail กันคือเมื่อกี้เขาเล่าถึงเรื่องของบอสเขาให้ผมฟังกับโครงสร้างเขาประมาณนึงเพราะเวลามันน้อยผมก็กะจะไปนั่งฟังเขาต่อนี่แหละว่ามันแบบคืออะไรยังไงแต่เขาเนี่ยคือคนที่นั่งประชุม กับบอสเลย เขานั่งประชุมกับบอสหมดเลย ว่าแบบอะไรยังไงแบบไหนเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเลิกอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นอะไรที่ลงมารับ
ก็จริงๆจริงๆอ่ะเขา ส่วนตัวเขาเนอะเขาบอกว่าเขามีมุมมองที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นคือเขาอ่ะเน้นให้เขาเล่าให้ผมฟังนะเหมือนว่าเขาอยากเน้นให้คนขายของได้แต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าอาจจะทางนู้นเนี่ยเหมือนมีการกดดันให้เขาหา dealer อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเขาก็เลยเลิกส่วนนี้
ทางนู้นที่ว่าเป็นใครพี่ต้องมีมือข้างหลังอยู่ไหมหรือกระบวนการข้างหลังไหม
เดี๋ยวผมไปเอาชัวร์ๆก่อนเดี๋ยวไปเอาชัวร์ๆก่อนว่าใครเดี๋ยวทยอย นะวันนี้ก็แน่นแล้วล่ะแน่นแล้วเดี๋ยวทยอยนะครับ
การก็บทบาทตอนนี้คือรับส่วยของมาจากเคมีเท่านั้นเลย
ก็เดี๋ยวมีคนเนี่ยแบบลักษณะเนี้ย
กลุ่มนี้เป็นพิเศษ
คืออย่างแรกแล้วเราก็ต้องให้คนที่เขาเป็นกลุ่มสำหรับผมนะเพราะคนพวกนี้ ช่วยตัวเองยังลำบากเลย นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่มือเท้าปกติเวลานี้ก็อยากจะต่อไปทำธุรกิจยังทำพอทำมาหากินได้บ้างแต่คนเหล่านี้เขาต้องได้รับความช่วยเหลือก่อนคุณแค่เห็นบินเอาชื่อเข้าไปคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีของเท่าไหร่
ถ้ารู้ปุ๊บติดต่อมากันได้เลย
ติดต่อมาได้เลยครับผมยินดีวันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าคนเหล่านี้เขาได้ก่อนแล้วเมื่อกี้ผมก็อาจจะมองสวนทางกันว่าอันนี้ทีมงานผมไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมงานแบบไหนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนแต่ดูหวังดีกับเขาอ่ะก็มาพูดคุยก็พยายามบอกว่าบอสพอเป็นคนดีนะแต่ผมก็เจอกันวันแรกอ่ะผม ไม่เชื่อหรอกครับเอาตรงๆ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ